สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม เอฟ โฟร์ นะครับสุรินทร์ไทยแลนด์นะครับ หรือว่าฟาร์มวัวหมอฟอร์ดนะครับนี่ครับเบอร์โทรตามนี้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สาม สาม เก้า หก สองนะครับเดี๋ยวมาคุยกับหมอฟอร์ดกันครับผม
ผมชื่อพงษาไตรสูงครับหรือว่าหมอฟอร์ดครับฟาร์มนี้ก็เป็นชื่อของผมนะครับ
ครับ
ครับ F F โฟร์ ขีดแล้วก็บาร์ข้างบนนะครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสามครับ
เริ่มมาเลี้ยงวัวได้กี่ปีแล้ว
มันสองปีครับปีสองปีครับตอนแรกผมก็ไม่ได้ชอบวัวหรอกครับเพราะว่า
เออ
ผมก็ทำไปทั่วเลยครับโอ้
ทำไปทั่ว
ครับก็คือยังไงครับ ก็รับเคสรับอะไรไปทั่วครับแต่ว่ายังไม่ได้มาเลี้ยงครับก็เคยเพิ่งมาสัมผัส
ครับผม ไอ้ฟาร์มเพิ่งทำใหม่ใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับได้ปีที่แล้วครับปีหนึ่งพอดีครับ
บริการแถวไหนบ้าง
ก็ทั่วไปครับ
ต่างจังหวัดไปไหม
ถ้าไกลมากก็ไม่ได้ไปครับ
นำเชื้อที่แพงที่สุดที่หมอฟอร์ดมีตอนนี้ตัวไหนครับ
ผมมีสามแปดศูนย์ทับหกครับ
สามแปดศูนย์หกราคาเท่าไหร่ครับ
บีแปด น่าจะอยู่ประมาณเกือบเกือบหมื่นห้าครับ
หมอฟอร์ดมีวัวกี่ตัวครับ
มีสองตัวครับ
มีอยู่สองตัวแต่ตัวเด็ดๆเลย ซื้อมาเท่าไหร่นะหมอฟอร์ด
โอ้ก็ครึ่งล้านอยู่ครับ
ครึ่งล้าน ผมเลยยอมเลยครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นแม่เป็นคนออกแบบให้ครับ
อ๋อแม่เป็นคนออกแบบ
ครับ
ความกว้างเท่าไหร่ครับฝั่งนี้
ต้องถามช่างครับ
ต้องถามช่างเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ประมาณสี่ห้าเมตรเลยเนาะ
ครับครับ
กะจากสายตานะ
ครับครับ
ป่ะทำยังไม่เสร็จนะครับ
ครับ
พาไปดูวัวก่อนเลย มาดูฝั่งนี้ผมถามก่อนเลยถ้ามีคนสนใจจะขายไหม
โอ้ถ้าราคาถูกใจก็ก็ไปอยู่ครับ
ก็ไปอยู่ใช่ไหม
ครับ
บอกเลยว่าเดินประกวดมาตลอดเลยใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับพวกนี้เป็นบัวแชมป์ครับ
นำเสนอก่อนตัวไหนก่อนครับ
ตัวนี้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 เป็นลูกเอ่อร็อกสตาร์ครับตัวนี้เป็นลูก
ร็อกสตาร์คุณดูเอาแล้วกัน
สองห้าครับตัวนี้
มันหนามากเลยนะ
ตัวนี้ลดอาหารนะครับไม่ให้
อันนี้ขนาดรถใช่ไหม
ใช่ครับแต่ก่อนให้กินวันละวันละสิบสองโลครับ
โอ้โห
ตัวนี้ให้กินวันละหกโลครับ
เดี๋ยวผมให้เทียบดูแล้วกัน
ไม่เคยกินหญ้าเลยนะครับ
ใหญ่มากไม่เคยกินหญ้าเลยใช่ไหม
ไอ้อาหารบวกฟางเลยครับไม่เคยกินหญ้าเลย
ขอไฟนะครับ ครับผมดูดูกกหาง ดูป๋านะครับเดี๋ยวให้ดูป๋า ป๋ามายืนดูนะป๋าว่าชอบมากเลย จัดสักตัวนะป๋านะ นี่ป๋าเคยิ้ม เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อนครับ ฝั่งนี้จะเป็นลูกของร็อกสตาร์นะครับ หมอฟอร์ดมาฝั่งนี้นะครับ โอ้โห ลำตัวลึกมากเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นท้องแรกใช่ไหม
ของเหล็กครับคลอดคลอดเดือนกุมภาเนี่ย
ท้องแรก กี่สนามแล้วตัวนี้
โอ้ตัวนี้น่าน่าจะเยอะครับ
น่าจะเยอะแล้วใช่ไหม
คนรู้จักเยอะ
คนรู้จักเยอะเขามีชื่อว่าอะไรครับ
ดาวครับดาวสตาร์ครับ
ดาวสตาร์
เอ เอ ดับเบิลยู เก้า สวายฟาร์มครับ
ผมขอถามหน่อยว่าตอนผสมเขาอะหมอฟอร์ดเป็นคนผสมเองไหม
ใช่ครับผมผสมเทียมเองหมดครับ
แล้วตอนผสมเขาตอนอ้วนๆไหมหรือว่าเป็นไง
ลดหุ่นนิดหนึ่งครับ
ลดหุ่นนิดนึง
ใช่ครับพอท้องแล้วก็อัดขึ้นมามันก็ขึ้นเอง
ถามหน่อยว่าผสมยากไหม
ก็ผมว่าวัวอ้วนก็ไม่ยากนะครับ
วัวอ้วนก็ไม่ยากใช่ไหม
ใช่ครับว่าบางทีเกษตรกรไม่เข้าใจว่าวัวอ้วนผสมติดยากแต่ผมว่ามันไม่ใช่ครับ
ครับผม
ครับถ้าผสมติดยากวัวประกวดทุกตัวมันก็ไม่ติดแล้วครับ
ซีดเกิดจากอะไร
ซีเกิดจากไอ้ วัวขังคอกเกินไปครับอยู่อยู่ในคอกเกินไปบางทีมันก็ บางทีมันก็ไม่ได้สมบูรณ์เท่าวัวที่ปล่อยแปลงนะครับจากเชื้อพวกว่าบางทีวัวเขาขังคอกเนี่ยเขาเครียดครับเขาไม่ได้แบบปล่อยไปเคี้ยวเอื้องเนี่ยครับ
อืม
ครับตามตามตามที่ผมรู้มานะครับตามที่ที่ได้เรียนรู้มาครับ
รักษายังไงบ้าง
ถ้าถ้าเป็นของผมผมก็จะผมก็จะเจาะครับเพราะตัวเนี้ยเคยเป็นมาครับตัวนี้เป็นซีดเป็นซีดมาครับ
เจาะ อ๋อ ฝั่งนี้เคยเป็นซีสมาแต่ตอนนี้คือหายแล้ว
ใช่ครับ ใช่ผมเจาะเองเลยครับ
รักษาเองเลยความเข้าใจของเกษตรกรมันพอจะรักษาเองได้ไหมหรือว่ายังไง
ผมว่าน่าจะไม่ได้ต้องต้องให้หมอ
ยากใช่ไหม ต้องให้หมออย่างเดียว
รักษาอย่างเดียวครับ
เฉพาะทางเนาะ
ที่ตัวนี้เป็นวัวของที่ทีมงานเดียวกันนี่เลยครับไอ้ที่สบายฟาร์มนี่เลยครับ
ครับ ไหวฟาร์ม
ใช่ครับ ได้เจ้าของเจ้าของเขาไม่ขายครับตอนแรกผมก็ว่าสนิทกันมากครับแล้วก็
อืม
ก็เลยขอแบ่งมาครับ
ครับผม
ราคาสามแสนหนึ่งหมื่นครับ
โอ้โห
แต่เจ้าของจะเอาห้าแสนครับ
เจ้าของจะเอาห้าแสน
ครับแต่รู้จักกันสนิทกันก็เลยได้ราคานี้ครับ
ครับผม
วัวตัวนี้เคยมีราคาถึงเจ็ดแสนนะครับตอนประกวดได้เล็กๆตอนรุ่นรุ่นเล็กครับ
ครับผม
ตอนอยู่งานบุรีรัมย์วิทยาลัยเกษตรบุรีรัมย์
อืม
มีคนในกลุ่มใหญ่เคยให้อยู่เจ็ดแสนบาท
เจ็ดแสนบาท
แต่เจ้าของเขาไม่ขายตอนนั้นตัวนี้เป็นสายวอลเทียครับ
วอลันเทีย
ใช่ครับเป็นลูกล็อกสตาร์ครับตัวนี้ลดน้ำหนักครับช่วงนี้มันจะคลอดแล้วครับไม่ได้กินเยอะครับ
ใกล้คลอดแล้วก็เลยลดน้ำหนักเดี๋ยวผมให้ดูความลึกของเขานะครับ เนี่ยจากพื้นนะครับผมถึงตัวเนี่ยไม่กี่เซนนะครับ มันหนาจริงๆนะมันลึกจริงๆนะ
เป็นแชมเปี้ยนแล้วก็ intermediate ครับมันได้ได้เยอะครับ
ได้เยอะเลยใช่ไหมจนจำแทบไม่ได้แล้ว
ผมต้องถาม ครับต้องถาม breeder ครับว่า
ต้องทำ breeder เลย
ครับ
โอ้โห คือไปเดินนี่ก็ฮือฮาเลยตัวนี้
มันก็มันก็เคยชนะวัวฟาร์มใหญ่นะครับ
ครับ
ครั้งหนึ่งครับตอนตอนเป็นรุ่นเล็ก
ครั้งหนึ่งด้วย อืม
เท่าที่ว่าโชโชแมนบอกมานะครับผมก็ไม่ค่อยได้ไปเพราะว่าตอนนั้นวัวยังไม่ได้อยู่ที่ผมอยู่ที่
ครับผม ครับ
ที่พี่สบาย
ผมถามหมอฟอร์ดอย่างงี้มองอนาคตถึงเรื่องการพัฒนา breed วัวของประเทศเราเป็นยังไง
อ๋อสำหรับผมนะครับผมก็บรามันต้องทำให้หูเล็กปริมกลาง
อืม ให้หูเล็ก
ปริมกลางๆอ่ะก็สไตล์ของหมอปูเลยครับ
ครับผม
ก็ก็ไอคิดเหมือนกันครับ
ไปดูอีกตัวหนึ่งหน่อย
อ๋อตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นวัวตัวตัวน้องสาวของหมอปูครับตัวนี้
เป็นวัวตัวน้องสาวของหมอปู
ใช่ครับแม่แม่เดียวกันครับแม่
แม่เดียวกันเลย
แม่จะอยู่กับหมอในครับตอนนี้เป็นลูกจูดครับ
ลูกของจูด
ใช่ครับ
สายแม่เขาฝั่งไหนครับ
เป็นเจเฮดลอฟอร์ดครับสายเดียวกันของหมอปูเลย
โอ้ สายเดียวกันเลย
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวน้องครับ
อืม ตัวนี้เป็นตัวน้อง
ใช่
ผสมได้กี่เดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องสองเดือนจะเข้าสามเดือนแล้วครับตัวนี้ท้องไอ้ไฟส์ออฟแมดบอกหกแปดสี่ทับแปด
น้ำเชื้อแพงไหม
ตอนนี้ ตอนผมซื้อมาตอนนั้นจาก เอส จี Breeding Service ก็ซื้อมา สามพันแปดร้อย แต่ถ้าตอนนี้ก็ขึ้นห้าร้อยเหรียญของสหรัฐก็ประมาณ สองหมื่น บาท
โอ้โห
สมรอบเดียวติดเลย
เพราะอะไรถึงราคามันพุ่งไปขนาดนั้น
เขาไม่นำเข้ามาอีกแล้วครับเพราะว่าของ Heritage เขา น่าจะไม่ได้อยู่อีกแล้วครับผมได้ข่าวมานะครับเท่าที่เสียเก่งบอกมา
ครับผม อืม ครับ
ครับ
เลี้ยงวัวสนุกไหมหมอฟอร์ด
ก็ก็สนุกก็สนุกอยู่ครับก็ก็ก็ได้อยู่ครับ
ครับ ก็ได้อยู่
ครับ
เลี้ยงยังไงบ้างที่ฟาร์ม
ก็ผมอาหารบวกฟางอย่างเดียวครับ
แค่นี้เลย
ไม่เคยกินหญ้าเลย
ไม่เคยกินหญ้า
ครับถ้ามีก็
โอ้โห
ปล่อยให้มันไอ้เคี้ยวเอื้องเทเลมบ้างครับเพราะว่าวัวเทเลมจะสมบูรณ์กว่าวัวขังคอก
ครับ อืม ยังไงก็สมบูรณ์กว่า
ใช่ครับเพราะว่าอเมริกาเลี้ยงวัวไม่เคยขังคอก
ครับผม อืม อันนี้เรื่องจริง
ครับ
ครับผม นี่ครับ เรียนยากไหมกว่าจะจบเนี่ย ถามหน่อย
ก็ มันก็ยากๆอยู่ครับเป็นบางวิชาครับ
มีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนฝูงที่ประกวดวัวด้วยกันไหม
อ๋อผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกทุกฟาร์มเลยครับ
ครับผม
ครับก็ วัวทุกฟาร์มก็ดีทุกตัวเลยครับก็อยากให้มาถ่ายทำรายการของฟาร์มเด็กครับอยากให้ ทาง YouTube ทางเพื่อนๆชาววัวได้ ได้ได้ติดตามกันนะครับเพราะว่า
ครับ
ผมเป็นฟาร์มน้องใหม่ครับว่าผมก็ไม่ค่อยว่างอยู่ฟาร์มทำวิ่งงานเกษตรกรทั่วไป
อะไรที่หมอฟอร์ดมองว่าเป็นจุดอ่อนของเกษตรกรเลี้ยงวัวตอนนี้
อ๋อเกษตรกรบางทีครับบางทีวิ่งวิ่งงานเนี่ยครับครับบางคนไม่มีเงินจริงๆครับผม
อืม ไม่มีเงิน
ครับผมก็ต้องช่วยเหลือครับบางที
บางทีก็ต้องช่วยเหลือด้วย
ใช่ครับบางทีไปทำงานทำอะไรเงี้ยครับแบบเออเขายังไม่มีตังค์ผมก็ให้ให้เซ็นให้เลยนะครับ
อืมให้เซ็นด้วย
ให้เซ็นครับให้เซ็นไล่คนเลยนะครับ
หลายคนเลยใช่ไหม
แล้วผมผมก็ช่วยเหลือเข้าไปครับ
ครับ
ครับเออ ครับครับครับก็
<laughs>
ก็ช่วยเหลือกันไปครับ
ครับผม
บางคนเขาไม่มีเงินจริงๆนะครับ
อืม อันนี้เข้าใจผมเข้าใจ
ผมผมก็ต้องช่วยเหลือครับ
ครับ
ครับบางทีไปก็ไม่มีตังค์ผมก็ลดลดให้นะครับ
แล้วถ้าพูดถึงการเลี้ยงวัวเขายังขาดอะไรอยู่ เกษตรกรส่วนใหญ่เลย
ก็ยังขาดบางคน บางทีก็อันนี้ไม่ได้ว่านะครับบางคนไปก็ถามว่าเออหมอทำไงให้วัวกินฟางดีครับ
ครับผม อืม
ผมก็แนะนำไปว่าเออมันต้องให้กินเป็นเวลาเลยครับ
อืม
แต่ผมไม่เคยกินหญ้าเลย
ครับผม
ไม่เคยกินหญ้าเลย
อืม
ครับ
โอ้โหเผื่อเป็นแนวทางของเกษตรกรนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้าแล้วกันครับ โอ้โห ดู ถ้าบีดวัวได้แบบนี้ครับ ดูครับ ไหลนี่กว้างมากเลยนะ ประมาณร้อยเซนได้มั้ง เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ อื้อหือ เป็นลูกมะพร้าวเลยนะตรงเนี้ย
ตัวนี้มันจะอ้วนหน่อยครับ
สุดยอดเลย
ผมอัดมามันอ้วนเลยจะลดน้ำหนักหน่อย
ตัวนี้ก็กำลังจะลดน้ำหนักใช่ไหม
ใช่ครับเพราะมัน
โอ้โห ดูครับ
เป็นไขมันมันพอกตรงเสือร้องไห้
ไขมันพอกตรงเสือร้องไห้ นี่ครับ แบบนี้คือกรรมการชอบไหมถ้าแบบเนี้ย
ไม่ครับ
ไม่ชอบใช่ไหม
เนี่ยถ้าชอบต้องเรียนประมาณนี้
อืม อ๋อ
ไม่ไม่มีอะไรเลย เสือร้องไห้ต้องบางหน่อย
เสือร้องไห้ต้องบาง
บางกว่านี้แล้วนิดหน่อยครับแต่ไม่มีไขมันเลย
ครับผม
ดูช่วงช่วงช่วงลำตูดนะครับ
ดูช่วงลำตูดด้วย
ความลึก
ความลึก
ความ
อ่ะผมถามนี่วัวก่อนที่เราจะเอาเข้าประกวดเราไปสังเกตดูยังไงว่ามันถูกมันตรงตำรามันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันต้องดูบางที บางทีบางตัวมันมันแลกเนื้อตั้งแต่น้อยครับ
ครับ
บางตัวมันต้องรอไงครับ
ลักษณะล่ะ
ลักษณะก็ถ้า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 ผมชอบผมชอบวัวแข้งขาใหญ่ครับ
แข้งขาใหญ่
ครับแนวแนวเส้นหลังเนี่ยต้องลึกครับ
แนวเส้นหลังลึก
ต้องลึก ต้องเป็นกระดานนะครับ
ครับผม
ตรงนี้ต้องมีกล้ามเนื้อที่ออกเยอะพวกนี้มันขาดไป
อ๋อพวกนี้ยังขาดอยู่
ครับตัวนี้กระดูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
กระดูกก็ไม่ค่อยใหญ่
ตัวนี้ที่สองครับ
ตัวนี้ได้ที่สอง
ครับแต่ตัวนั้นที่หนึ่งมาตลอด
ตัวนู้นที่หนึ่งตลอดเลย
ใช่
อืม
ตัวนี้ตัวนี้ได้จำไม่ผิดคงมีเคยมีคนที่ประสาทมาให้ผม ล้านล้านหนึ่งผมไม่ขาย
นานยังครับ
ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้วใช่ไหม
ครับ
ฝั่งลูกของร็อกสตาร์นี่นะครับ
ใช่ครับ
ท้ายมันล่มเลยนะจริงๆเป็นวัวที่ไม่สูงมากนะสูงประมาณสักร้อยเกือบเกือบร้อยสี่สิบเอ้า
ก็วัวไม่สูงหน่อยครับว่า
วัวไม่สูงแต่ลึก
ผมไม่ชอบวัวสูงอ่ะบ้ามันผมไม่ผมไม่จำเป็นทำให้สูงครับ
ไม่จำเป็นต้องสูงเลย
ครับก็ฟรีมกลางๆครับ
ครับผม เฟรมกลางๆตะหนอกอะไรยังไงตะหนอกต้องเป็นยังไง
ตะนอกตะนอกตรงนี้ต้องเพิ่มหมายหนึ่งครับ
อืม
ครับเพราะว่า
ต้องเพิ่มอีกนิดหนึ่ง
ถ้านานตะนอกใหญ่ก็เหมือนเพศผู้
อ๋อครับผม
ใช่ครับบางคนก็ชอบวัวไม่เหมือนกัน
ครับผม
ครับ
หมายถึงกรรมการใช่ไหม
ใช่ครับ
ชอบวัวไม่เหมือนกัน
ครับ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 
แต่หูต้องสั้นแบบนี้
หูตัวนี้ก็เนี่ยประมาณนี้ก็กำลังพอดีครับ
กำลังพอดี
ครับบางคนก็ชอบวัวไม่เหมือนกันครับ
อืม ครับผม อืมเนื้อหนังล่ะ
เนื้อหนังตัวนี้ผมต้องการกระดูก
ต้องการกระดูก
แล้วก็หลังแต่หลังหลังมันสวยแล้วครับต้องการกระดูกแล้วก็
ครับ ครับผม
ช่วงนี้มัน
อืม
ให้มันให้มัน smooth กันนี้ครับ
แล้วคิดว่าที่เราผสมพ่อตัวนี้ไปน่าจะเติมได้ไหม
เติมได้ครับ
เติมได้
เพราะว่าผลงานอยู่อเมริกาเท็กซัสมันออกเยอะครับ
อืม ครับผมอ๋อศึกษามาหมดแล้ว
ใช่ครับ
สุดยอดอืม
เพราะพอตัวนี้มันท้อง วูดูแบบตัวตัวตัวใหญ่นี่มันท้องวูดูสามศูนย์เก้าทับหก
สามศูนย์เก้าทับหก
ของเฮียมีสุรินเนี่ยที่เขานำเข้ามา
ครับผม
ใช่เขารู้จักรู้จักกันอยู่ครับ
อืม ครับผม สวยมากครับ จำไว้นะครับผมฝั่งนู้นเป็นลูกของร็อกสตาร์นะครับ ฝั่งนี้เป็นทูบาดอร์นะครับผมทูบาดอร์ยังมีชีวิตอยู่ไหมเดี๋ยวนี้
ทูดอไม่มีครับมีแต่โคลนนิ่งครับบางที
ไม่มีใช่ไหม อืม
ว่าบางทีเกษตรกรไม่เข้าใจครับว่าเออว่าผมบางทีผมจูงออกไปเล่นข้างนอกงี้ใช่ไหมอันนี้อันนี้ขอขอพูดในในความส่วนตัวผมนะครับอันนี้ไม่ได้โจมตีใคร
ครับ อ่าอ่า
ครับ ผมเวลาผมจูงวัวออกไปเนี่ยเขาก็ถามว่าเออหมอครับให้กินอาหารวันละกี่กระสอบครับ
อืม
ผมว่าไม่ถึงกระสอบของผมก็กินเหมือนกัน
<laughs> ครับ
ครับอาหารผมผสมเองด้วย
ให้กินสม่ำเสมอใช่ไหม
ใช่ก็ให้กินสม่ำเสมอตลอดครับฟางก็กินเป็นเวลาครับผมจะใส่ตะกร้อไว้ครับ
ครับผม อืม ครับผม
ครับ
นี่
ใส่ให้เป็นพอดีมันกินหมดนะครับไม่ได้ใส่จนให้มันปุปีครับถ้าเหลือก็ออก
ครับ
ครับเราไม่ได้ให้ใส่ไว้ ไปจนจนมันแบบมันเบื่อนะครับ
เดี๋ยวจะให้หมอฟอร์ดขยายสักหน่อยว่าทำไมถึงต้องกินเป็นเวลาครับหมอ
อ๋อคือกินเวลาวัววัวมันจะสมบูรณ์พันธุ์ครับ
อืม
ครับมันจะไม่ผอม
ครับ
ครับเพราะว่าวัวชาวบ้านมันจะมาอ้วนหลังเกี่ยวข้าว
อืม
ครับเพราะว่า ตอนหน้าฝนวัวมันไม่อ้วนนะครับเพราะค้างไว้มันแฉะ
ขังไว้มันแฉะ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับแค่นี้เลย
แค่นี้ครับ
ครับผม
เพราะว่าสูตรที่นี่แต่ละคนเลี้ยงมันไม่เหมือนกันอีกนะ
อ่ะเข้ามาหาหมอตั้งที ทำวัคซงวัคซีนควรทำช่วงไหนยังไง
ผมทำผมทำถี่นะครับ
ทำที
ใช่ครับเพราะว่าโรคพวกนี้มันน่ากลัว
ครับ
ครับ ถ้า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 แบบฉบับของผมผมจะทำทุกสี่เดือนไม่ก็หกเดือนครับ
ทุกสี่เดือนเลย
ครับมันแล้วแต่เทคนิคบางคนครับเพราะว่าผมมองเป็นอาสาปศุสัตว์ด้วยของลาวซินรินครับ
ครับผม อืม ครับผม
ครับ
อ่ะอยากให้แนะนำเกษตรกรไปหาพวกไอ้วัคซงวัคซีนยากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ถ้าถ้ามันไม่ได้ก็มาหาที่ผมก็ได้ครับ
วัคซีนใช่ไหม
ผมผมมีครับมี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 เครือข่ายผมถ้าบำรุงถ่ายพยาธิของผมจะทำที่หกเดือนครั้งหนึ่ง
ครับผม หกเดือนครั้งหนึ่ง
แต่ว่า lumpy skin นี่มันร้ายแรงนะครับ
ร้ายแรงมากครับ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าถ้าผมแนะนำก็ถ้าเป็นพวกลูกวัวนะครับอันนี้มันเป็นอันนี้อันนี้บางทีหมอบางคนก็อาจจะไม่รู้ครับทำวัคซีนปอดครับ ไอ บี อาร์ ครับ
ครับผม
ใช่ครับผมก็ก็จะทำครับถ้าลูกวัวตกมาผมก็จะทำวัคซีนปอด
ทำเลย
ใช่ครับ ไอ บี อาร์ ครับ
เพราะว่าอะไรถึงต้องทำครับ
เพราะว่าถ้าอากาศเย็นบางทีมันลงปอดเนี่ยมันต้องใช้ ถ้าคนรักษามันเป็นมันก็จะตายเลยมันช็อก
อ๋อ
มันต้องแต่กันไว้ดีครับ
กันไว้ดีกว่า
ใช่ครับเพราะว่าบางที เกษตรกรก็ยังไม่รู้ครับ
ยาอะไรที่ควรมีประจำคอกเกษตรกร
พวกยาบำรุงหรือว่ายาปฏิชีวนะครับ
แบบไหนก็ได้ที่แบบเกษตรกรเข้าถึงครับ
อ๋อถ้าเป็นยาบำรุงก็ไบโอคาตาลิน เอ ดี อีซีเนียม
อืม
ถ้ายาพวกลดอักเสบก็พวกฟูนิซินบูตาซิล
ครับผม
นิวซีนเนี่ยถ้ายาฆ่าเชื้อก็ พวกเพนไดสเตป
อืม
พวกอะม็อกซอยครับ
ครับผม
อะม็อกซิลินนี่ครับ
ควรมีเลย
ใช่ครับแล้วก็เพนได ครับ ถ้ายา ยาพวกเจ็บคงเจ็บขาก็พวกเด็กซ่าถ้าเด็กซ่าต้องคนที่ต้องใช้เป็นหน่อยครับ
ครับ ต้องใช้เป็นหน่อย
เพราะว่ามันมีสเตียรอยด์ถ้าเป็นสเตียรอยด์ก็ต้อง ต้องต้องตรวจถ้าบางทีเราไปฉีดแม่วัวเนี่ยบางทีแม่วัวต้องต้องตรวจครรภ์ดูก่อนครับบางทีถ้ามันท้องฉีดมันแทงเลยนะครับ
ครับผม
สามถึงห้าวันก็หลุดออกเลย
ครับ
ครับ
อืมนี่ชื่อน้องเดือนนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับผม สนใจมาดูตัวได้
ผม ไม่อยาก
เชื่องทุกตัวเดินสนามมาแบบ
ส่วนมากจะมีแต่ลูกน้องอยู่กับผมก็ไม่ค่อยอยู่วันนี้อยู่ก็ต้องรายการมาถ่ายทำก็อยู่ครับ
ครับผม นี่ครับ อ่ะผมถามเจ้าของอย่างเงี้ย
ครับ
สองตัวเนี้ย ถ้าเลือกได้ชอบตัวไหน
ผมชอบตัวแดงครับ
ตัวแดง นี่ เลือกได้ก็ชอบตัวแดง
วันนี้ช่วยซื้อเข้ามาเฉยๆครับ ซื้อ
อันนี้ก็คุยตรงๆเลย
ใช่ผมพูดตรงๆเลยผมไม่ไม่มีเนี่ย
โอ้โห ครับผม อืม
จะขอแสนเจ็ด
อืม
อันนั้นสามแสนหนึ่งครับอันนี้บางทีเกษตรกรไม่เข้าใจเราว่าว่าว่าซื้อวัวมาแพงขายใคร
ครับผม อ่ะ
ผมว่าความคิดผมอ่ะขายคนมีเงินครับ
ขายคนมีเงิน
ไม่ใช่ครับ
ถูกต้อง อ่านี่ครับ
ถ้าไม่มีเงินก็ซื้อไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
พูดถูกไหมครับอันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่ได้โจมตีใครนะครับ
อันนี้คือเรื่องจริงเรื่องจริง ไม่ได้โจมตีครับอันนี้เรื่องจริง
ครับ ครับครับครับ
ผมว่าวัวน่ะมันมีตลาดของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับผม อืม
ครับ
มันมีคนชอบกับไม่ชอบ แล้วก็มีคนแบบเข้าถึงกับเข้าไม่ถึง แค่นั้นเอง
ใช่ครับถ้าอย่างอย่างอย่างพี่เคยไปดูของสนามประกวดหลายๆสนามเนี่ยพี่ก็น่าจะรู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไร
ใช่
แต่ทำประกวดไม่ได้ตังค์นะครับผมผมเชื่อจริงๆว่าปีแล้วผมก็หมดเป็นหลายแสนนะครับทำงานหาเงินก็เงินทำงานมาก็ไม่ได้เก็บตังค์นะครับลงวัวประกวดหมดเป็นแสน
อืม ลงวัวประกวดหมดเลย แต่ทำไมถึงทำ
ใจรักครับผมชอบวัวประกวด
ครับผม
ถามว่าผมเลี้ยงวัวขุนได้ผมก็ทำได้ผมก็มีอาหารวัวสูตรวัวขุนเหมือนกันแต่ผม
อืม
พื้นที่ผมมีแต่นะผมตรงนี้มันเป็นที่ของยายผมก็ต้องทำตรงนี้
ครับ
ทำเพื่อวัวสวยงามนี่ครับ
อืม
ครับ
ผมชอบนะ หมอฟอร์ดแกคุยตรงๆนะ เออ
เออผมพูด ตรงๆครับไม่ไม่ไม่เคยโกหกครับ
อืม ครับ อนาคตจะทำยังไงบ้างกับฟาร์มตัวเอง
ตรงนี้มันทำเป็นโรงฟางครับพอโรงฟางเสร็จก็จะต่อตรงนี้ใหม่ครับต่อตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้นเป็นคอกปล่อยครับ
ทำเป็นโรงฟาง ต่อข้างหน้าเลย เป็นคอกปล่อย
ครับนี่ก็เสร็จตรงนี้ก็จะทำต่อแล้วนี่ครับเสร็จโรงฟางเสร็จก็จะให้ช่างทำต่อ
อ๋อ ครับผม ผมถามหน่อยหมอฟอร์ดจะเลี้ยงวัวกี่ตัวครับ มีฟางเยอะขนาดนี้
ผม
หรือแค่นี้เลย
มีอยู่สองมีแค่นี้ครับคลอดลูกมาก็ไม่เหลือนะครับเขาก็จะมาเอาเลยครับ
อืม
ครับ
ผมเชื่อ
ครับครับ
ครับผม นี่นะ
เขาลูกมาเขาก็อันนี้นะครับ
โอ้นี่ครับ ดูแกเลือกวัวมาแสนกว่าบาทนะครับ
ไม่เคยกินหญ้าเลย
อืม ไม่เคยกินหญ้าเลย
ครับ
อืม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมพื้นผ้าครับ ดูเอาแล้วกัน อืม
ตัวนี้มันมันดื้อหน่อยครับมันเรื่องของหมอปูเลยมันดื้อมันเหมือนกันเลยครับ
มันดื้อหน่อยใช่ไหม มันเหมือนกันเลยใช่ไหมมีอะไรจะฝากถึงคนเลี้ยงวัวด้วยกันไหม
ผมก็ช่วงนี้ราคาวัวมันก็ตกต่ำนะครับ
ครับ
ครับผมก็อยากเป็นกำลังใจให้เกษตรกรนะครับ
อืม
ครับอะไรที่ลดต้นทุนได้ก็ลดเลยเพราะว่าผมทุกวันนี้ผมก็ ก็พยายามลดต้นทุนอยู่ครับ
ครับ ช่องทางติดตามหมอฟอร์ดเบอร์โทรเบอร์โทรหน่อยครับ
อ๋อเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สาม สาม เก้า หก สองครับ หรือว่า Facebook ก็พงษาไทยสูงครับภาษาอังกฤษครับ
โอเค เดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันครับผม
ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณหมอฟอร์ดมากเลยครับ
ครับ
ที่ติดต่อมานะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ